หลังจากช่วงที่เราผ่านน้ำท่วมใหญ่มามีโรคอะไรที่เราควรจะระวังบ้างครับ
ครับโรคที่ควรระวังหลังจากน้ำท่วมใหญ่นะครับก็คือโรคที่มากับน้ำที่ไม่สะอาดอาทิเช่นโรคฉี่หนูโรคน้ำกัดเท้าแผลติดเชื้อต่างๆพวกนี้เป็นต้นเกิดจากการที่เราสัมผัสน้ำที่ไม่สะอาดไม่ได้ล้างไม่ได้ใส่ยารักษาให้ถูกสุขลักษณะ
ฝากอะไรถึงชาวใต้ที่เพิ่งประสบน้ำท่วมมา
ก็ต้องเรียนว่าทางกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยทุกๆท่านจัดทีมที่จะออกเดินเท้าออกตามหาทุกๆท่านนะครับในชุมชนเพื่อให้ท่านเนี่ยได้สามารถเข้าถึงการให้บริการทางการแพทย์ไม่ขาดตกบกพร่องในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้
แล้วข่าวสารที่เชื่อถือได้ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราจะหาข้อมูลตรงนี้ได้ที่ไหนได้บ้างครับ
เป็นเพจของกระทรวงสาธารณสุขที่คอยให้ข้อมูลที่ถูกต้องหรือจะเป็นข้อมูลของทางกรมอนามัยกรมควบคุมโรคแล้วก็กรมสุขภาพจิตเป็นต้นเพราะว่าทั้งสามส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นกรมที่ดูแลเรื่องสุขภาพโดยตรง
ขอบคุณมากครับท่านรัฐมนตรีครับ
ขอบพระคุณครับ